โอเคนะครับคราวที่แล้วตอนที่ สี่ นะฮะอาจารย์พูดถึง ตัว nucleophilic cascade reaction นะครับ ซึ่งเป็น concerted reaction นะ ทีนี้เรามาดู อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็น electrophilic cascade นะครับ ในกลุ่มของพวก cation carbocation หรือว่าพวก immonium ion นะครับ ก็เป็นปฏิกิริยา step เดียวนะฮะ step เดียวเกิด รวดเร็ว นะฮะ อ่ะดูตัวนี้นะฮะเป็น bio biomimetic synthesis ของอ่า dihydro อ่า proto อ่า daphniphylline นะครับ ตัว dihydro proto daphniphylline เนี่ยเป็น สาร natural product นะฮะซึ่งมี ห้า วง นะห้าวงต่อกัน นะฮะ แล้วก็มี stereo center เนี่ยถึง แปด ตำแหน่งนะครับ เขาจะเริ่มจากสารตั้งต้นตัวที่ สี่สิบสอง นะฮะ dihydrosqualene dialdehyde นะครับ dialdehyde ก็มีอัลดีไฮด์สองจุดนะฮะแล้วก็ reaction เกิดผ่าน methylamine ใน citric acid heat นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ นะครับงานนี้ตีพิมพ์ใน Journal of Organic Chem หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ เป็นงานที่น่าสนใจทีเดียว เรามาดูนะครับ Biomimetic Synthesis ของกลุ่มนี้นะฮะทำยังไงนะฮะเขาเริ่มจาก สี่สิบสอง dihydrosqualene dialdehyde นะฮะ ก็ ใช้อัลดีไฮด์ นะฮะข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งก็ ทำปฏิกิริยานะครับ ตัวที่ reactive นะฮะน่าจะเป็นข้างนี้นะฮะทำปฏิกิริยากับ methylamine นะครับ condensation กำจัดน้ำออกนะครับ เอช ทู โอ นะได้เป็น secondary enamine ได้ตัวนี้นะฮะแล้วก็ เกิด ใส่ใน condition นะฮะมีเอมีนอยู่ก็จะ leave โปรตอนออก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็เกิด intramolecular cyclization นะฮะเปิดออกมานะครับ ตัวนี้นะฮะเปิดออกมา R R ก็คือหมู่นี้นะฮะ R คือหมู่นี้ทั้งหมดนะฮะเนี่ยหมู่ยาวๆนี้ทั้งหมดนะครับ อ่า ไฮโดรเจน shift นะฮะชนแล้วก็เปิด โอเคนะครับ อ่าพอเปิดเสร็จปุ๊บก็เกิด หนึ่ง สี่ addition นะครับ เกิด หนึ่ง สี่ addition อ่าตัวอ่าตัวนี้คือ หนึ่ง สี่ addition นะครับ โทษทีฮะ shift ชน หนึ่ง สี่ ก็ หนึ่งอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะฮะหนึ่งก็คือนับออกซิเจน นี่คือคาร์บอนิลนะฮะตัวนี้ก็คือ Michael Michael addition เป็น หนึ่ง สี่ อ่า shift ปุ๊บชน หนึ่ง สี่ นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็เมทิลเอมีนอยู่ในระบบเป็นเบสนะครับ จับ shift อัลดีไฮด์เปิดออกนะครับก็ไล่น้ำนะฮะไล่น้ำออกนะครับอ่าคือพอเปิดปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็เข้าทำแล้วก็ไล่น้ำออกได้เป็น enamine formation นะครับ ได้ตัวนี้lone pair อิเล็กตรอนของไนโตรเจนก็ shift ไล่เมทิลเอมีนออกนะครับตัวนี้นะฮะดูนะฮะ shift ไล่เมทิลเอมีนออกนะฮะก็จะเกิดเป็น diene โอเคนะฮะ diene สองตัว แล้ว diene ที่เกิดขึ้นเนี่ย reactive สูงมากนะฮะเพราะว่ามีประจุบวกอยู่ อยู่ในฟอร์มของ iminium ion นะฮะก็จะเกิด formal hetero Diels Alder reaction ทันทีนะครับกับ alkene นะ alkene ใน R group นะฮะก็เกิด Diels Alder นะครับอ่า Diels Alder ก็ปิดวงนะฮะปิดวงจัมตรงนี้ตรงนี้ก็จัมตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับดูดีๆนะฮะถ้าถ้าไม่ทันก็หยุดหยุดเทปแล้วก็ดูได้นะครับ หลังจากนั้นก็เกิด tetracyclic iminium ion นะฮะพายอิเล็กตรอนของปลาย chain ที่ R นะครับ เข้าชนตัว iminium นะครับ เพราะ iminium นี่ค่อนข้าง reactive มาก เปิดวงออกนะเกิด lone pair อิเล็กตรอนนะฮะไฮโดรเจน shift หนึ่ง ห้า hydride shift นะครับกลายเป็น double bond N โอเคนะครับไฮโดรเจนก็ shift มาที่ตัวจะบวก บวกเกิดตรงไหนบวกเกิดตรงนี้นะฮะโอเคนะฮะไฮโดรเจน shift ครบนะครับอ่าก็ได้ประจุบวกได้ iminium ion ตรงนี้นะฮะซึ่งไฮโดรลิซิสก็คือตัดตรงนี้นะฮะด้านซ้ายก็ก็จะตรงนี้นะฮะก็จะได้ฟอร์มาลดีไฮด์ออกมานะครับพร้อมกับ secondary amine นะฮะซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยทำยังไงก็คือ hydrolysis นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ yield ได้ dihydro proto daphnephylline นะครับออกมานะฮะเป็นสาร natural product จะเห็นว่ามันเกิด concerted reaction step เดียวนะครับผ่าน intermediate transition state แป๊บแป๊บแป๊บนะฮะแป๊บเดียวนะครับเกิดเร็วมากนะฮะก็ได้ product เดียว นักวิทยาศาสตร์ก็พยายาม propose mechanism นะที่เกิดขึ้นนะฮะตัวนี้ได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ yield นะฮะสังเคราะห์ผ่าน precursor ของ dihydrosqualene dialdehyde โอเคนะครับเนี่ยมีมีเขาจะเขียนแค่step อย่างเงี้ยแต่ว่าผ่านผ่านเยอะนะครับแต่ว่าเกิดเร็วแป๊บเดียวนะครับในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือ radical cascade นะครับ radical cascade เนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่เกิดในกลุ่มของ concerted reaction ได้ดีมากเพราะว่า radical มันเกิดเร็วนะเกิดค่อนข้างเร็วแล้วก็ generate ง่ายนะครับ ตัวที่ generate radical ก็จะมีพวก tributyl tin hydride นะครับ แล้วก็ใช้ catalyst พวก เอ ไอ บี เอ็น นะครับ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะอ่ะลองมาดูนะฮะ ลองมาดูว่าตัวอย่างในกลุ่มนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างที่ที่นิสิตเห็นนะฮะบนจอนี้ก็คือการสังเคราะห์ estrone นะครับ estrone เป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมน เป็น female sex hormone นะครับ ตัวนี้ตีพิมพ์ใน Tetrahedral Letter ปี สองพันสี่ นี่เองนะฮะ ไม่นานนะครับ เขาเริ่มจาก iodovinyl cyclopropane ตัวนี้ คือกลุ่มที่จะเกิด radical ได้นะนิสิตจำไว้เลยนะฮะมันตัวสารตั้งต้นหรือว่า precursor เนี่ยจะต้องมีหมู่เจ็ดนะฮะหมู่เจ็ดที่ใช้นะในนี้ก็คือไอโอดีนนะครับอ่าแล้วก็ใส่step แรกก็คือ initiator นะ generate free radical ก่อน เขาใช้ tributyl tin hydride นะครับ catalyst ที่ใช้ก็คือ bis isobutyronitrile ตัวนี้นะฮะ เป็น สอง สอง azo bis isobutyronitrile ตัวนี้โทลูอีนเป็น solvent ทำปฏิกิริยา reflux ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะ cleave ออกนะฮะ cleave ออกในในลักษณะของอ่าเป็นอ่า cleave ออกแค่แค่หนึ่งข้างนะฮะหนึ่งอิเล็กตรอนนะครับไม่อ่าเป็น cleavage แบบ radical โอเคนะ ก็จะได้ radical นะฮะออกมาแล้วก็เกิดปฏิกิริยาต่อนะได้ tetracyclic steroid precursor แล้วก็ทำปฏิกิริยา oxidation hydrolysis จนได้ estrone นะครับ เรามาดู detail ข้างในมันนะครับว่าเขาสังเคราะห์ยังไงนะครับอ่ะดูเริ่มนะฮะ iodovinyl cyclopropane สารตัวซ้ายนะครับ ห้าสิบสอง นะฮะตัวนี้อ่าใส่อ่า tributyl tin hydride นะฮะ hydride จับปุ๊บโอเคนะฮะ generate radical ตำแหน่งนี้แตกปุ๊บปุ๊บออกนะครับอ่านี่ initiator generate radical นะ radical ก็เกิดอ่า intramolecular cyclization แบบ radical mechanism นะครับ ส่ง radical มาตำแหน่งนี้ปุ๊บ อ่าสามเหลี่ยมเปิดออกไม่ค่อยเสถียร นะฮะได้ radical ณตำแหน่งนี้นะฮะซึ่งบีบเข้ามาที่จะเปลี่ยนเป็นวงหกเหลี่ยมได้พอดีนะฮะ shift เปิดมานะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น สิบสอง endo trig นะฮะ shift เปิด โอเคนะครับ cyclopropane fragmentation shift เปิดโอเคนะครับได้เป็นอ่า benzylic radical นะครับจากเทอร์อ่า tertiary radical มากลายเป็น benzylic radical ตัว benzylic radical เนี่ยนะครับได้อ่า radical ตำแหน่งนี้นะ ช่วงนี้นะฮะ shift ปุ๊บนะฮะอันนี้คือหก exo trig นะฮะ ได้ radical ตำแหน่งนี้แล้วก็ชนสังเกตว่า radical จะชนที่พันธะคู่เสมอนะครับชนนะครับพันธะ พายก็แตกมาได้ radical ตรงนี้นะฮะ อันนี้ flip อ่า exo trig นะฮะ อ่าแล้วก็ อ่า termination ก็ตัวเดิมนะครับ ให้ไฮไดรด์เข้าไปจับ นะฮะ นะฮะก็เป็นทั้ง initiator แล้วก็ตัว terminator ด้วยนะครับก็ radical เกิดเร็วนะฮะเกิดเร็วปฏิกิริยาจะใช้แสงหรือความร้อนช่วยแต่ตัวนี้เขาใช้ catalyst ช่วยนะครับ อ่าตัวนี้ได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ yield นะครับได้ tetracyclic steroid precursor นะฮะซึ่งตัวนี้ตัวที่ห้าสิบสาม นะครับตัวที่ห้าสิบสามก็เอามาทำยา oxidation oxidation นะฮะ oxidation ตำแหน่งไหน นะฮะก็คือตำแหน่ง ether ether ที่ตำแหน่งนี้นะฮะเมาส์ไม่มา ether ตำแหน่งนี้นะครับ oxidation แล้วก็ hydrolysis เปลี่ยน ether เป็นแอลกอฮอล์นะฮะก็ได้ บวกลบ estrone นะครับเป็น racemate form โอเคนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ radical นะฮะน่าสนใจมาก โอเคนะฮะ อ่าทีนี้ เรามาดู ตัวอื่นบ้างนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ดูนะฮะดู อของตัวอ่าอันนี้เขาสรุปของ estrone นะครับอันนี้ของ estrone นะครับ total synthesis of บวกลบ estrone นะครับ อ่า ก็สรุปเริ่มจาก iodovinyl cyclopropane นะครับ cleave ออกนะแล้วก็ radical นะครับ step เดียว catalyst เอ ไอ บี เอ็น นะครับในโทรีนได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ yield ของ tetracyclic steroid นะฮะเนี่ย ที่เป็น concerted คือตัวนี้นะฮะที่ได้ concerted หลังจากนั้นก็ oxidation นะ oxidation hydrolysis ก็ได้ตัวนี้ นะครับก็ได้ตัวนี้ออกมา estrone ลงใน tetrahedral ปี สองพันสี่ นะครับ นั่นคือ radical cascade โอเคนะฮะ เราได้ nucleophilic cascade electrophilic cascade แล้วก็ radical cascade นะฮะทีนี้ก็มามาดูตัวเก่าที่ครูเคยสอนไปไปในตอนแรกๆ ตอนที่ หนึ่ง ตอนที่ สอง นะครับ ก็คือพวก concerted pericyclic ของ Diels-Alder reaction cycloaddition Claisen นะครับ เป็น pericyclic cascade อ่ะ ดูตัวอย่างครับที่ใช้ในการสังเคราะห์สาร natural product อ่ะ ดูตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ตีพิมพ์ใน Journal of American Chemical Society ปี สองพัน นะครับ ปี สองพัน ซึ่งเป็นงานที่ดีมากนะฮะ ลงในแจ็คได้นี่แสดงว่าเป็นงานที่ดีมาก แล้วก็ดูโมเลกุลก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เป็น total synthesis ของบวก bis orbiselenol นะฮะแล้วก็ bis bis orbibutenolide นะครับ ตัวนี้นะฮะ orbibutenolide แล้วก็ biselenol ตัวนี้นะครับเขาเริ่มจากไหนเริ่มจากตัวนี้ครับ ตัวเดียวเลย alpha acetoxy dienone นะครับ เริ่มจากตัวนี้สารตัวนี้มันมันชื่อแปลกๆนะครับอ่าอ่าเพราะว่ามันอ่ามันเป็นเดี๋ยวนะฮะอ่าเป็นสาร natural product นะฮะได้จากการหมักของอ่าไตร Trichoderma species นะครับ เป็นสาร antioxidant นะครับ ซึ่งน่าจะพัฒนาต่อเป็นสารต้านมะเร็งอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ดูนะฮะ ดูตัวแรก total synthesis of บวกนะของบวก bis orbiselenol นะครับ เริ่มจาก alpha acetoxy dienone ตัวนี้นะ ที เอช เอฟ เป็น solvent นะฮะของไฮโดรคลอริก เก้าต่อหนึ่ง ยี่สิบห้า องศานะแล้วก็ตามด้วย acetate hydrolysis สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ yield ได้ตัวนี้นะครับอ่า orbiselenol นะครับอ่าดู process นะครับ ดู process mechanism กลไกทำยากับตัวมันเองครับ จะสังเกตว่ามี diene alkene นะฮะที่วงนะฮะนะ R R ก็คือก็คือ part นี้นะฮะ R คือ part นี้โอเคนะครับ มันไม่ใช่aromatic นะเป็นแค่ diene นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่าหนึ่งสี่เป็นอ่า Michael acceptor ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวคาร์บอนิลก็จะช่วยให้เกิด Diels-Alder ได้ดีขึ้น ดูนะฮะ มันเกิด Diels-Alder ระหว่างได diene กับ dienophile นะตำแหน่งนี้ ดูมันเลือกเข้านะฮะผ่าน intermediate ที่ หกสิบสองเนี่ยนะครับ Diels-Alder reaction ปิด โอเคนะฮะ พอปิดปุ๊บนิสิตจะเห็นว่าตรงนี้ตรงนี้นะฮะ double bond โอ เอช นะฮะ อันนี้ก็ double bond โอ เอช มันคือ enol form enol form ก็ tautomerize กลายเป็น keto form นะครับ tautomerize กลายเป็น keto form ก็ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้โอเคนะ อ่านะ เนี่ย tautomerize สองตัวนี้ สอง จุด นะครับ อ่าตัวที่ tautomerize มันเป็นคีโตมันก็คือ bis orbiselenol นะครับ ซึ่ง ตัวที่ หกสิบ เนี่ยนะครับ เอามา ทำปฏิกิริยากับเบสนะครับ เค เอช เอ็ม ดี เอส นะฮะใน ที เอช เอฟ tetrahydrofuran ที่ ยี่สิบห้าองศา เค เอช เอ็ม ดี เอส ก็คือ potassium bis trimethyl silylamide นะครับ ใน สารละลายน้ำน้ำกรดไฮโดรคลอริกนะฮะตัวนี้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ yield เปลี่ยนก็คือไฮโดรซิดวงเนี้ยมันกลายเป็น วง วงนี้นะฮะเป็น butenolide นะฮะตัวนี้นะครับอ่ะดูว่ามันมาอย่างไง ดูว่ามันมาอย่างไงนะครับ จาก bis orbiselenol นะครับทำยากับเบสที่ว่าโอเคนะฮะ เบส abstract proton generate เป็น oxygen anion โอเคนะฮะ แล้วก็เกิด concerted reaction เร็วมากนะฮะตัวนี้ปุ๊บ resonance stabilize พนันนี้แตกออก ตัวนี้ shift ขึ้น นะได้ O ลบตรงนี้นะครับ แล้วก็ work up นะฮะ shift ลงตัวนี้ก็ shift ไปรับโปรตอน นะได้คีโตนตำแหน่งนี้นะฮะ โอเคนะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ทำยากับไฮโดรคลอริกนะฮะ ก็จาก O ลบก็กลายเป็น OH นะครับ อ่าก็ได้สารตัวสุดท้ายตัวที่ หกสิบเอ็ด โอเคนะครับอ่าสารตัวสุดท้าย หกสิบเอ็ด อ่างานนี้ตีพิมพ์ในแจ็คนะฮะก็ค่อนข้าง โอเคมากๆนะฮะโอเคมากๆ จากตัวเดียว alpha acetoxy dienone นะฮะเราจะเรียก step สั้นๆว่า acetate hydrolysis นะฮะ ตัวนี้นะฮะแล้วก็ไฮโดรทำยากับเบสแล้วก็ไฮโดรลิซิสเราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ นะเปลี่ยนวงนี้เป็นวงนี้ mechanism ก็ จากหน้าเมื่อกี้นะครับ โอเคนะฮะ นี่คืออ ตัวอย่างของ concerted pericyclic reaction นะครับถือว่า เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวนะฮะอีกตัวหนึ่งงานนี้ค่อนค่อนข้างเยอะเป็นเป็นของเอเชียนะครับ เป็น total synthesis ของ ออโตออโต Artocarpin เอช ไอ เจ นะฮะคือเขาตั้งชื่อตามชื่อพืชนะฮะ Artocarpus caama นะฮะ ก็ชื่อพืชที่เจอก็ตั้งชื่อสารที่เจอก็ตั้งตามชื่อชื่อพืช Artocarpin H Artocarpin J I นะฮะก็ขึ้นกับ โม โอ เอช นะฮะ ว่าเป็นอะไรนะครับ วงนะฮะตัวนี้เปิดอ่าแล้วตัวนี้เขาสนใจก็จะมีเนี่ยนะฮะ H I J นะฮะ ซึ่ง สาม ตัวนี้น่าจะมาจาก stilbene precursor ตัวนี้ น่าจะได้แต่ตัวนี้กว่าจะได้มาก็ต้องสังเคราะห์มานะครับ แล้วค่อยเกิด concerted reaction นะฮะตัวนี้ตีพิมพ์ใน Tetrahedral ปี สองพันแปด นะครับ ไม่นานมานี้ อ่ะ ดูนะฮะ target สาม ตัวแรก ตัวเคมีน H I J นะครับ เริ่มยังไง นะฮะเขาเริ่มยังไง อ่าเขาเริ่มยังไงนะครับ เขาเริ่มจากอ่า stilbene precursor ตัวนี้นะฮะ ใช้ไมโครเวฟใช้ความร้อน xylene นะฮะไมโครเวฟหรือความร้อนนะฮะ xylene เป็น solvent อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยี่สิบ นาทีนะฮะ แล้วก็ทำปฏิกิริยาใช้ catalyst ก็คือ triphenyl phosphine oxide นะครับ หรือ phenyl phosphonate นะฮะเรียกได้ สอง ชื่อ อ่า แล้วก็ปิดเป็น target ตัวที่ เจ็ดสิบเอ็ด เลย แล้วตัว เจ็ดสิบเอ็ด ก็กระจายเป็นตัวที่ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า ตามลำดับนะครับ เรามาดูว่ามันทำยังไงบ้าง ดูนะฮะ เริ่มจากตัวที่ เจ็ดสิบ หนึ่งสาม Claisen ก่อน นะฮะหนึ่งสาม Claisen โดยใช้ไมโครเวฟนะครับ catalyst ก็เป็นอ่า phenyl phosphonate อ่าดูนะฮะหนึ่งสาม Claisen rearrange โอเคนะฮะ อ่า ได้ได้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็หนึ่งสาม Claisen เช่นกัน อ่าโทษทีฮะสามสาม Claisen แล้วก็สามสาม Claisen นะครับ ปึ๊บ นะฮะ cleave ออก ตัวนี้ก็ cleave ออกนะครับ อ่าได้เป็นตัวนี้ แล้วก็ decarboxylate ตัวนี้คือ decarboxylate นะครับ shift อ่าได้ OH เนี่ย decarboxylate ดึงคาร์บอนไดออกไซด์สองตำแหน่ง เนี่ย concerted reaction เกิด ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้เกิดจบแค่นี้นะครับ ปรากฏว่าเกิด ene reaction สอง สอง cycloaddition ณตำแหน่งนี้ด้วย มันเกิดนะฮะจ้ำปิดเลย เนี่ย ได้ตัวที่ เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่ง ตัวที่ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เอามาทำปฏิกิริยากับ phenyl อ่า selenyl chloride นะครับ เอามา protect protect นะฮะหนึ่งสองสามเนี่ย เลือก protect protect แล้วก็ deprotect นะ oxidation แล้วก็ reduce มัน นะครับ ก็จะได้ target โอเคนะฮะ อันนี้ก็ oxidation และ reduce ได้ target นะฮะ ตัวนี้ก็ใส่ methyl iodide เข้าไป นะครับ เพื่อเปลี่ยนแอลกอฮอล์ให้กลายเป็น ether โอเคนะครับ O ก็ชนไล่ I ออกได้เป็น โอ เอ็ม อี นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะ O ไล่ชนไล่ I ออก โอ เอ็ม อี แล้วก็หลังจากนั้น reduce reduce ก็คือ cleave ออก ก็ได้ OH เช่นเดิม นะฮะ นั่นคือตัวอย่าง นะฮะในการสังเคราะห์ ortho-carmine H I J โอเคนะครับครูไปเร็วนิดนึงแต่ว่าพวกเราสามารถหยุดเทปและดูย้อนหลังได้ ก็มี mechanistic study ที่น่าสนใจใน step นี้นะฮะก็เป็นเป็น concerted pericyclic reaction แบบสองบวกสอง cycloaddition หรือปฏิกิริยานี้เขาเรียกว่า ene นะฮะ ene reaction นะ ene reaction โอเคนะฮะปิดอย่างเงี้ย ene reaction ปิดวงอ่ะดูนะฮะดูอ่า mechanism ของมันนะครับอ่าจิบโอเคนะฮะชนจิบจิบจิบนะฮะโอเคนะฮะ resonance กลับโอเคนะฮะปิดวง อย่างนี้ก็ได้เขาบอกเอ๊ะน่าจะเป็นอย่างนี้ไหมนะฮะอาจจะไม่เป็นอย่างเมื่อกี้สองสามแผ่น เป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่า ก็น่าจะเป็นได้นะฮะอันนี้ก็เป็น redox based mechanistic pathway นะครับอ่าเนี่ยเป็นตัวนี้หลังจากนั้นก็ oxidation มันนะฮะ oxidation อ่าตัวอ่าไดโอนกลายเป็นแอลกอฮอล์นะครับอ่า reduction โทษที reduction อ่าคีโตนกลายเป็นแอลกอฮอล์อย่างนี้ไหมนะฮะอย่างนี้ไหมอันนี้ก็เป็นอ่าที่เขาทำไว้นะครับ หรือจะเป็น สอง สอง cycloaddition ปิดโอเคนะฮะสอง cycloaddition อ่าตัวอ่า phenylphosphonate นะครับก็เป็นเขาบอกว่า a potential role of phenylphosphonate in the generation of orthoquinone intermediate แปดสิบห้า เนี่ยต้องเกิดผ่านตัวนี้ใช่ไหมฮะเกิดผ่านตัวนี้อ่าโอเคนะฮะเนี่ยนะแล้วตัวนี้ค่อยจ้ำกันแล้วก็ตัวนี้ก็ reduce ต่อนะครับเนี่ยจ้ำกันไหมจ้ำโอเคนะฮะปิดนะอ่าซึ่งตัวนี้ถ้าถ้าใช้ไมโครเวฟไม่ไม่เกิดปฏิกิริยาโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า mechanism ที่มีความแตกต่างสองเส้นทางนะครับที่เขาโพสต์ไว้อ่าก็สรุปนะฮะของ synthesis ของ ortho-carmine ortho-carmine H I J นะฮะก็เริ่มจาก stilbene precursor แล้วก็ทำยานะครับ diphenyl phosphine oxide ไซลีนหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เวลา ยี่สิบ นาทีก็จะได้สารตัวที่ เจ็ดสิบเอ็ด ออกมานะครับนิสิตลองไปตามดูนะครับ ลองไปตามดูแล้วก็เดี๋ยวในตอนหน้า อ่ะเดี๋ยว conclusion ก่อน conclusion นะครับ ตอนหน้าน่าจะขึ้น photochem อ่ะ conclusion cascade reaction in total synthesis นะครับ ก็เขาบอกว่า nucleophilic cascade radical cascade electrophilic cascade หรือว่า pericyclic นะครับ A บวก B ก็ได้เป็น C นะฮะผ่าน transition state หลาย ๆ หลาย ๆ ตัว แต่ว่าเกิดเร็วนะฮะ ช่วงนี้จะเกิดเร็วมาก Advantage specific target molecule นะสังเคราะห์ได้วันเป็นลักษณะของ one pot synthesis economic นะประหยัดเวลาแรงงาน waste generation เป็นอยู่ในกลุ่มของ green chemistry อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณสไลด์นี้นะฮะลูกศิษย์ ปีเอก วันวิกานะครับ เป็นคนช่วย เตรียมให้นะก็ขอบคุณ อย่างสูงนะฮะเดี๋ยว part ต่อไปนะฮะในตอนที่ ตอนที่ ห้า ตอนที่ หกนะฮะก็จะเป็น radical อ่าไม่ใช่ radical เป็น photochem อ่าก็จะเกี่ยวข้องกับ radical โอเคนะครับ